สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับวันนี้จะพามารีวิวจี้ใหม่นะครับ เป็นเครื่องผลิตหลุมดำติดคริสตัล อ่ะสำหรับวันนี้เราจะเล่นเป็นการ์ดตัวละครเซียร่านะครับ เซียร่าเนี่ยจี้ตัวจะเป็นจี้ป้ายแดงนะครับ 30% เนาะ แล้วส่วน skill เนี่ย skill นางจะเป็น เมื่อสร้างครบ3อาคารโอกาส 33% ไปยังจุดสตาร์ทถ้าไม่ออกจะเพิ่มทีละ 3% นะครับแล้วเมื่อมันออกเนี่ยจะ reset ใหม่เป็น 33% คือตัวนี้เว้ยเป็นตัวที่เปอร์เซ็นต์แปลนเยอะที่สุดแล้วนะครับ เยอะยังไงก็คือแบบ พอเหมือนเราสร้างไปหลังหนึ่งครับพอมันไม่ออกเนี่ยจะเพิ่มทีละ 3% เนาะซึ่งมันแตกต่างจากตัวอื่นครับตัวอื่นเนี่ยจะเพิ่มทีละ 2% เช่นโคอี้ครับโคอี้จะเพิ่มทีละ 2% แต่ตัวนี้จะเพิ่มทีละ 3% นะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูโคอี้ก่อน <coughs> โอ้ อ่ะ โคอี้นี่จะเพิ่มทีละ 3% นะครับ นะ ทีละ 2% นี่เพิ่มทีละ 2% แต่ตัวนี้เป็นตัวที่เพิ่มทีละ 3% นะครับคือเพิ่มเยอะที่สุดแล้วนะ อ่ะ แล้วก็จะเล่นเป็นเซตนี้แล้วกันครับ เป็น หมวกออกเกาะ เป็นแกนแม่เหล็กออฟสร้างแลนด์มาร์คสร้างหลุมดำและเมืองคูณ 2 คูณ 4 คูณ 8นะครับโอกาสออก 75% แล้วก็ปืนฟองสบู่ออฟตัดนางฟ้านะครับแล้วส่วน เครื่องผลิตหลุมดำออฟสลายการป้องกัน คือออฟนี่อาจจะยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอีเวนต์นี้มันไม่มีแสงให้รีไง อ่ะออฟก็เท่านี้แล้วกันเนาะ น่าจะไหวอยู่นะ option อ่ะเดี๋ยวนี้จะมาเล่นสายล้มแบบเต็มตัวนะครับก็จะเล่นเป็นห้องเพชรแล้วกัน อ่ะ เล่นเป็นแบบใหม่เลยครับ
มาเลยมาเลย
คือต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าทำไมถึงไม่ได้น้องแพทก็คือ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวนะครับ คือจะเอาสายล้มไปบวกกับสายจบไวมันทำไม่ได้เว้ยมันทำไม่ได้เว้ย คือตอนนี้ห้องแพทเจอแต่ตัวใหม่ครับคือเขาเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลจบไวมากอ่ะคือสายล้มไปเล่นแบบคือมันไม่ทันจริงๆอ่ะ ต้องนึกภาพตามคือถ้าเจอสายจบไวเนี่ยคือเขาเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลสร้างคู่คือแบบจบไปเลยอะครับ คือเราไปเล่นสายล้มเนี่ยเราต้องลุ้นแลนด์มาร์กอีกใช่ไหม
มาดูกัน
คือมันไม่ทันจริงๆเว้ยถ้าเจอสายจบไวอ่ะ ผมไม่มีหมวกนะครับ อันนี้กะว่าจะทอนเบิลเลยใช่ไหมเนี่ยไม่มีหมวก ดูดเขาไม่ลงนะเพราะว่าเขามีโล่เนาะ อาจจะต้องวางจุดช่องบิน ทอน10ครับ
10ตาฉันแล้ว
อ่ะ12ไปเลยฮะ เซร่าเนี่ยเป็นตัวที่ผมแตะน้อยมากกับตัวนี้
ตาฉันแล้ว
คือตัวนี้ตั้งแต่ได้มาเนี่ยคือไม่ค่อยได้แตะเลยครับ
3
คือที่มันโหดเว้ยคือตอนแรกมันเป็น buff หมวกตัวนี้เป็น buff หมวกถ้าจำไม่ผิดจะเป็น buff หมวก หลุมดำไม่ออก
สร้างแลนด์มาร์ค
หลุมดำ 85% ไม่ออกคืออะไร
3
หลุมดำไม่ออก
ตาฉันแล้ว
ไม่มีแปนเดี๋ยวเราเล็ง10แล้วกันครับ
10สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ
ได้เมืองคู่เลยครับ
ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์คดำ
นะฮะ ตอนนี้เมืองเราน่าจะคูณแพงอยู่นะ ตกทีนี่มีแสบอะแสบดากแน่นอน
5ตาฉันแล้ว
ไม่มีไกด์ว่าเสียดาย อ่ะ
11
ได้11อยู่นะครับ คือมันเล่นสายล้มแต่เจอคนสายโล่นี่คือหนักว่ะ
11
เดี๋ยวเราทอยเขามาดีกว่าเดี๋ยวเราดึงเขามาดีกว่า
ตาฉันแล้ว
เล็ง7นะครับเดี๋ยวดึงเข้ามา ลงเมืองดีกว่า คืออยากเล่นสายล้มอ่ะ
7
<laughs> ไม่มีไกด์เสียดาย นะครับได้อยู่ได้อยู่
ที่ติดตั้งแม่เหล็ก
นะเขย่าเราไม่ติดก็เสร็จแล้วสิครับ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
หลุมดำไม่ออก สร้างไป4แลนด์มาร์คนะครับออกอยู่2ครั้งนะสำหรับหลุมดำ
ยอด 9
โอกาส 85% แต่เราสร้างไป4แลนด์มาร์คออก2ครั้งก็ ถือว่าโอเคอยู่
ว้าว ชนะแล้ว
แต่ความจริงเนี่ยโอกาสออกมันน่าจะทุกรอบเนาะ
ตาฉันแล้วอ้าวแพ้แล้ว
เบอร์2กันครับ
4
อยากจบมากเลยตานี้
สร้างแลนด์มาร์คดำ
อ่ะหลุมดำออกนะครับ
8
ขังหน่อยไหม ไม่ขัง ไม่คงไม่ขังไม่ขาดไม่อะไรทั้งสิ้น
Double 12
อ่ะ 12ไหมครับเดี๋ยวเราดึงเข้ามาแล้วกันเนาะ
เลือกพื้นที่ติดตั้งแม่เหล็ก
โอเคครับผมน่าจะไม่รอดแล้วแหละ
ตาฉันแล้ว สุดยอด
ตอนนี้เราสร้างแลนด์มาร์คไปอยู่1 2 3 4 5เราสร้างไป5แลนด์มาร์คครับออก3รอบเนาะอีก2ครั้งคือไม่ออกนะครับ
นักลงทุน ยินดีต้อนรับค่ะ
อ่ะอีกสักตา2ตากันครับเพราะว่าตอนนี้เราไม่เจอนั่นเลยเราเจอโล่อะดูดเขาไม่มันเลย ออฟหลุมดำออฟหลุมดำเรายังไม่สวยเท่าไหร่นะครับ
ก่อน
ถ้าเป็นออฟ
ได้เล่นเป็นคนแรก
ไปนั่นน่ะออฟสร้างหลุมดำแล้วเมืองคูณเนี่ยอันนี้คือจะแจ่มมากเลยมันอยู่ในหลุมดำ
ตาฉันแล้ว
อ่ะ10แล้วกันครับ <laughs> ออก8
ตาฉันแล้ว
ออก8เล็ง3 4 5เนี่ยออก8เลย
Double
อันนี้เป็นเซตค่าเราชัดเลยนะครับ เพราะว่าเขามีแปลนปลอมด้วยนะ โอ้โหดูเขาดูดเมืองคูณได้เนี่ย
Double 10
เบิ้ล28นะครับ ออปชั่นสวยมากครับ ออปชั่นสวยมาก ตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่รอด เจอแปลนปลอมครับดูดเมืองคูณอันนี้ขึ้นหนัก
11
11เดี๋ยวเราเล็ง12แล้วกันครับ
ตาฉันแล้ว
12 กับ9เนาะสักอย่างหนึ่ง
4
<laughs> ออก4ไม่ ทำไมเราจับไม่ได้หมีเลยวะ เขายังจับได้หมีเลย โดนดูดแน่ๆ เบิ้ลเป็นอย่างนี้โดนดูดแน่ๆ ใจเย็นพี่ชาย ใจเย็นพี่ <laughs> แบบแม่นอะนะครับ แม่
ตาฉันแล้ว ใช้การป้องกันใช้การป้องกัน
วิไม่ขาดว่ะ สู้ดีกว่า
ตาฉันแล้ว
อ่ะ12ไหมครับ <laughs> ออก7ตอนนี้ทอยเน่าจริงเสียล่า
ไม่นะ Double 12
คือตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเอาเขายังไงครับ เพราะว่าเขามีแปลนปลอมไง ถึงเราสร้างเมืองคูณไปเนี่ยเขาก็ไม่เจ็บครับ เพราะว่าเขาดูดเมืองคูณไปหมดเลย เดี๋ยวตอนนี้ต้องยอมว่ะ เปิดมาลงคุกนี่คือโคตรซวยเลย แล้วถอดมาคือทอยมาไม่ได้เมืองเลยครับ ลงคุกถอยมาได้8
ว้าว ชนะแล้ว
ตอนนี้บอกตรงๆว่าน่าจะไม่รอด
10
เดี๋ยวเรากันเขาดีกว่าครับ กันไม่ได้เลย คือตอนนี้ไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้เขาครับ เด้งอีกอ่ะ โคตรโหดเลย โคตรโหดเลย อ่ะนะครับ ก็แพ้กันไปนะครับสำหรับเกมนี้
ไม่นะเข้าข้างเลย
โชว์ไม่เข้าข้างเลย อ่ะ เกมต่อไปครับ
เฮ้ยเกือบชนะแล้วเชียว มาเลยมาเลย
สู้เขาไม่ไหวจริงๆอะทีนี้ต้องยอมรับว่าเขาเดินดีมาก เกมนี้เป็นเกมสุดท้ายแล้วกันครับ เซล่ามันทอยเน่าอยู่นะ เอาตรงๆ คือที่ไม่ค่อยมีคนเล่นเนี่ยคือที่ไม่ค่อยมีคนเล่นเนี่ยคือมันทอยเน่า คือมาตอนแรกเนี่ยเป็น buff หมวก 55% นะคือแบบโหดมาก แต่พอหมด buff เท่านั้นแหละ คือทอยเน่าจริงๆอะ เลยไม่ค่อยได้เล่นครับสำหรับเจ้าตัวนี้ แต่ตอนมี buff เนี่ยรับแต่ยืนยันได้เลยว่าหมวกออกดีมาก buff หมวกเนี่ยคือหมวกแบบ <laughs> หมวก 55% อะ แต่พอหมด buff คือแบบทอยเน่าจริงๆนะ ทอยมั่วเลย ทอย4ไป8ครับ พอหมด buff ก็เลยไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้ ไม่เจอคนเลย อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่เจอคนเลย คนหายเป็นไร เงียบจริงครับห้องเพชร คือห้องเพชรกับห้องแพทเนี่ยความแตกต่างมัน ถามว่าแตกต่างไหมคือไม่ค่อยแตกต่างนะ คือเจอคนโหดก็เจอโหดคนโหดเหมือนกันนะครับห้องเพชรกับห้องแพท คือมันไม่ค่อยต่างกันเลยอะ แต่แค่การลงทุนมันน้อยกว่าเท่านั้นเองครับ เจอคนโหดก็เจอคนโหดนะพอๆกับห้องแพทครับสำหรับห้องเพชร มันแตกต่างตรงที่แตกต่างตรงที่เพชรครับว่าการลงทุนมันน้อยกว่า
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
นะเจอ ยังมีความอวยเจอไก่อยู่นะครับ
ตาฉันแล้ว
อ่ะ แปนออกไหมแปนออกไหม ไม่ออกนะครับ 12ไปครับผม ถ้าแปนออกแปนออก เดี๋ยวสร้างนี้ก่อนครับ ช่องบินเลยครับ11ได้ไหม โอเคผมได้11อยู่ คูณเมืองอีกคูณเมืองคูณเข้าไปครับ <laughs> ตอนนี้เมืองนี้แพงอยู่นะ 25M นะครับ ตกทีนี้ก็แบบ แสบดากเหมือนกันนะตกที นะเขาเล็ง7นะครับ จะโดนก่อไหม เดี๋ยวเราเบิ้ล12มาดูดีกว่าครับ อยากดูดอะ12อีกรอบหนึ่งได้ไหม ได้ด้วยนะครับ แปนออกนะครับงั้นเราก็ต้องเอาเมืองแพงๆมาเลยนะ เอาเมืองคู่ไปเลยครับแพงๆไปเลย คูณเข้าไปครับกี่ M มา26กับ25อ่ะ11ครับผม ขังออกนะครับก็ เรียบร้อยกันไปนะครับตอนนี้ ไม่ตัดนางฟ้า ต้องขายเมืองอ่ะเขากู้นะครับ นะฮะ บินออกนะครับก็ ลาก่อยนะครับตอนนี้ นะครับ อันนี้คือประโยชน์ของหลุมดำนะครับคือเราวางดักเมืองเขาได้ไง ประโยชน์หลุมดำมีเยอะอยู่นะครับ วางดักเมืองเขาได้อ่ะก็หลุมดำเดี๋ยวคลิปนี้ก็รีวิวคร่าวๆแล้วกันเนาะสำหรับคลิปรีวิวจี้หลุมดำนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าโหดนะเพราะว่ามันสามารถดักเมืองเขาได้นะครับดักให้เขา เผลอๆเขาจะจบไงแล้วก็ไปดักเมืองเขาได้นะครับทำให้เขาจบไม่ได้ไง ประโยชน์จี้นี้มีเยอะอยู่นะครับอย่ามองว่าจี้นี้กระจอกนะคือจี้นี้มันโหดนะครับมันโหด จริงๆอะจี้นี้ เปอร์เซ็นต์ออกก็เยอะอยู่นะครับสำหรับเปอร์เซ็นต์ 85% ก็ผมก็ถือว่าเยอะนะครับ ถือว่าโอเคแหละสำหรับเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะครับอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ